Student วันนี้เราก็กลับมาเจอกันในบทเรียนออนไลน์ ในหัวข้อของ Secret World ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้ Secret World ของครูเนี่ย ก็จะเป็นวิชาภาษาอังกฤษอ่านเขียน ซึ่งจะใช้คู่กับหนังสือเล่มนี้นะ Reading Adventure with Writing ก็คือเป็นหนังสือวิชาอ่านเขียน เรียนกับครูด้วยกัน วิชานี้ก็จะมีหน่วยกิตทั้งหมด 1.0 หน่วยกิต เรียนทั้งหมด 2 คาบต่อสัปดาห์นะ ซึ่งวันนี้เองเราก็จะมาเรียนในหัวข้อ Secret World ตาม point ที่ขึ้นเลย และในหัวข้อนี้จะเป็น EP แรกก็คือ Definitions A Hidden World แต่ก่อนอื่นครูอยากให้พวกหนูลองดูจากใน point ว่าเป็นรูปเกี่ยวกับอะไร จากที่เห็นก็จะเป็นเกี่ยวกับภูเขา ต้นไม้ป่าต่างๆ ใช่ไหมเราจะมาดูกันว่าความลับในโลกเนี่ยมีอะไรไปดูกัน มาดูในหัวข้อแรก Angel Falls Angel Falls ซึ่งในเรื่องนี้เรื่อง Angel Falls เนี่ยจะสัมพันธ์กับในหนังสืออยู่หน้าที่ 11 นะ Angel Falls Fall ในที่นี้ก็คือน้ำตก น้ำตก Angel Falls เรามาดูกันดูจากรูปเป็นไง สวย สวยงามมาก สูง แล้วก็มีน้ำตกไหลลงมาในตอนนี้ก็จะเป็นภาพจากน้ำตก Angel Falls ตามที่เขาได้ถ่ายกันมาเนาะ มาดูคำถามแรก What is important about Angel Fall? สิ่งสำคัญของ Angel Fall จากที่เราได้รู้รูป เราคิดว่ามันเป็นยังไงคำตอบที่เขาให้คือ Is it the world tallest waterfall? โอ้ the world tallest เลย มันคือน้ำตกที่มีความสูงที่สุดในโลก เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันสูงขนาดไหน มาดูสิ่งที่สองที่เขาถามคำถามข้อที่สองคือ Where is it located? Where is it located? ก็คือมันเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน จากดูคร่าวๆดูมีอย่างเงี้ยความสูงของภูเขาเนี่ยนักเรียนคิดว่าน้ำตก Angel Fall เนี่ยมันอยู่ที่ไหนถ้ายังเดาไม่ได้ เรามาดูคำตอบที่เขาให้กันคือ In Canaima National Park, Venezuela โอ้อยู่ในอุทยานแห่งชาติคาไนมาในประเทศเวเนซุเอลา โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Canaima National Park กัน Canaima National Park เนี่ย มันจะเป็นอุทยานแห่งชาติ กาไนมานั่นเอง ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลก World Heritage Site ในปีคริสตศักราช 1994 เนื่องจากความเรียบของยอดภูเขาก็คือด้านบนในรูปเมื่อกี้เนี่ย หรือที่เรียกว่าภูเขายอดตัด ที่พบบริเวณนั้น และนอกจากนั้นสิ่งที่เราเห็นคือมันจะมีน้ำตก ยาวลงมา ซึ่งน้ำตก Angel Fall ตัวนี้เนี่ย มีความสูงอยู่ที่ 979 เมตร จากหน้าผาด้านบนที่เป็นยอดตัด ไหลลงมาสู่แม่น้ำด้านล่างมาไหลลงมาเนี่ย 979 เมตร เขาเลยให้ Angel Fall เนี่ยเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดในโลก โอเค อันนี้คือความรู้จาก เรื่องน้ำตก Angel Fall นะ แต่วันนี้อย่างที่ครูบอกไปว่า EP นี้ที่เราจะเรียนกันจะเป็นเกี่ยวกับ definitions แต่เป็น definition ที่เกี่ยวข้องกับในหัวข้อ 1A ในหนังสือจะอยู่ในหน้าที่ 12นะอยู่ในหน้าที่ 12 จะเป็น definition ของ A Hidden World โอ้เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ โลก hidden ก็คือโลกแห่งความลับที่เราไม่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน อ่ะ มาดูคำแรก discover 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 เป็น verb ก็คือการกระทำเป็นกริยา ที่มีความหมายว่าค้นพบ ภาษาอังกฤษของมันก็คือ be the first to find something or know about something เป็นสิ่งแรกที่เราได้ค้นพบเจอที่เราได้เจอ คำต่อไป explorer explorer เป็นคำนาม ลงท้ายด้วย er ในที่นี้เป็นคนเป็นอาชีพ ก็คือนักสำรวจนั่นเอง A person who travels to unknown places to learn more about them, especially their geography เป็นบุคคลที่เขาไปเที่ยวในที่ต่างๆที่เขาไม่รู้จัก แต่มีสิ่งที่พิเศษก็คือเขาอะสำรวจเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ ของสถานที่นั้นๆ คำที่สาม hardly ever hardly ever เป็น adverb คำที่เป็น adverb คือคำที่ใช้ขยายกริยา ในนี้จะบอกเกี่ยวกับความถี่ความบ่อย ซึ่ง hardly ever แปลว่าไม่ค่อยจะหรือนานๆจะทำ คือแทบไม่ค่อยจะทำเลย ถ้าเรียงลำดับใน frequency of time จะอยู่ในประมาณ 5% เท่านั้นที่จะทำได้ มาดูคำต่อไป highway highway เป็นคำนาม เราจะรู้จัก ในที่เราชอบพูดกันคือ highway ก็คือทางด่วนนั่นเอง แต่ในบทของ A Hidden World อันนี้ที่เราจะเรียนจะเป็นเกี่ยวกับทางที่สัตว์ในป่าอันเนี้ยใช้เป็นทางที่วิ่งไป มาดูคำต่อไป hummingbird hummingbird เป็นคำนาม อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนกตัวนี้ เป็นนก hummingbird คือนก hummingbird เนี่ยเป็นนกที่มีขนาดเล็ก เล็กมากเลย และจะชอบอยู่ในประเทศที่มีอากาศอบอุ่น เขาเรียกบอกมันว่า a very small bird with brightly color โห feather มัน ขนของมันมีหลากสีสันมากมาย และ with live in warm country ในประเทศที่มีอากาศอบอุ่น Next คำต่อไป impact impact เป็นคำนามเหมือนกัน แปลว่าผลกระทบ ผลกระทบก็คือ the effects made to something ก็คือเป็นผลที่เกิดจากการที่เราไปทำบางสิ่งบางอย่าง ต่อไป international international เป็น adjective adjective จะเป็นคำที่ใช้ขยายคำนาม อย่างเช่น international school international school ก็คือโรงเรียนนานาชาติ ฉะนั้นคำว่า international เป็นคำที่มีความหมายว่านานาชาติ หรือหลากหลายประเทศนั่นเอง which are about two or more countries ตั้งแต่ 2 หรือมากกว่านั้นขึ้นไป คำต่อมานะคะ member member เป็นคำนามแปลว่าสมาชิก A person in a group or a team ก็คือเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มหรือในทีมนั่นเองเขาก็จะมีสมาชิก ไม่ว่าจะมีสมาชิกตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป 10 คน 11 คนก็แล้วแต่ในกลุ่มหรือในทีมนั้นๆ คำต่อไป nectar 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 เป็นคำนาม คำนามในที่นี้ nectar แปลว่าน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ลองย้อนกลับไปตอนสมัยครูยังเด็กๆ น้ำหวานในเกสรดอกไม้ที่ฮิตที่สุดคือตอนนั้นน้ำหวานจากดอกเข็ม แต่ครูไม่รู้ว่ารุ่นพวกหนูยังจะชิมจะกินกันอยู่หรือเปล่า แต่สมัยนั้นเป็นอะไรที่แบบโอ้สนุกมากได้กินน้ำหวานจากดอกเข็ม เขาก็เลยบอกว่า a sweet liquid เป็นของเหลวหวานๆที่ได้มาจาก flower ได้มาจากดอกไม้นั่นเอง คำต่อมา species species เป็นคำนาม species นั้น species นี้ซึ่ง species คือประเภทหรือชนิด ไม่ว่าจะเป็นชนิดของพืช ประเภทของสัตว์ต่างๆ เกิดจากที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยใช้ในการพูดถึงกลุ่มของสัตว์หรือกลุ่มของพืชนั้นๆ ที่แยกออกเป็น species นั้น species นี้ คำต่อไป unique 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 เป็น adjective คำนี้เป็น adjective คือใช้ขยายคำนาม แปลว่าเอกลักษณ์ อย่างโรงเรียนสายปัญญาเองก็จะมี unique เป็นของตัวเองก็คือ เป็นโรงเรียนหญิงล้วน เป็นโรงเรียนสตรีนั่นเอง The only one of something เป็นเพียงหนึ่งเดียว ก็คือเราจะเรียนเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น อีกหนึ่งคำ tongue tongue เป็นคำนามแปลว่าลิ้น แปลว่าลิ้นอันนี้ A soft movable เป็นสิ่งที่นุ่มๆ และสามารถเคลื่อนย้ายได้ภายในปากของเรา ซึ่ง used for tasting ใช้ชิมรสชาติ swallowing ก็คือกลืน speaking คือพูด ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้ ตั้งแต่คำว่า discover explorer hardly ever highway hummingbird impact international member nectar species unique แล้วก็ทั้งหมด 12 คำนี้ ครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำ แล้วก็จะมีลิงก์แบบฝึกหัดให้ทำนะ แนบไว้ให้ด้วย หรือถ้าทุกคนมีหนังสือพร้อมก็แบบฝึกจะอยู่ในหน้า 12 เหมือนกัน ใน exercise B ที่เป็น definition เดี๋ยวจะให้เวลาลองทำ โดยเอาคำทั้งหมด 12 คำเหล่านี้ แต่ในแบบฝึกจะมีทั้งหมด 8 คำ มาจับคู่กับ definition ที่ครูแปลเป็นภาษาอังกฤษให้นั่นแหละ มาลองกันทำดูว่าจะมีใครทำได้ไหม โอเค อยู่ในแบบฝึกอันนี้ในหน้าที่ 12 นะ เป็น definition ในข้อ B เขาบอกว่า match the words with their meaning ให้จับคู่คำศัพท์ทั้งหมด 8 คำนี้กับ definition ทั้งหมดตั้งแต่ข้อ A ถึงข้อ H อ่ะ try to do it ลองทำดูนะ ลอง remind จากเมื่อกี้ที่ครูพูดแปลอังกฤษแล้วก็แปลไทยให้ ซึ่งมันจะไม่ยากในแต่ละ definition ของข้อ A ถึงข้อ H เนี่ย จะมี keyword บอกคำนั้นๆอยู่นะลองทำดู โอเค โอเคนะ อันนี้จะเป็นแค่การ test definition ในคำศัพท์รอบแรกก่อน อ่ะ มาดูกันว่าแต่ละข้อมีคำตอบว่าอะไร Look at the choice A ลองดูข้อที่ A ข้อ A กัน Scientists use this word to talk about a group of animals or plants. Keyword ของมันคือ เป็นนักวิทยาศาสตร์จะใช้คำนี้ในการ talk about a group เป็นการพูดเกี่ยวกับกลุ่มของสัตว์หรือพืช ฉะนั้นตอบข้อไหน คำตอบที่ได้คือ ข้อ 6 ถูกต้อง ก็คือคำว่า species ซึ่ง species แปลว่าชนิดหรือประเภทนั่นเอง มาดูข้อต่อไปข้อ B to travel to a place to learn about something. To travel to a place to learn about something. เราไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ไปเรียนรู้ตามสถานที่ต่างๆ ตอบข้อไหนดี อันนี้จะไม่ใช่อาชีพและ อันนี้จะเป็นแค่ verb การท่องเที่ยวเพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ ตอบข้อ 1 explore explore ในที่นี้แปลว่าสำรวจเป็น verb แต่คำเมื่อกี้ที่เราเรียนคือ explorer อันนั้นจะเป็นคำนามที่แปลว่านักสำรวจเป็นอาชีพ ข้อต่อไปข้อ C cat the effect made by something. The effect made by something เป็นผลที่เกิดจากการทำสิ่งนั้นๆ ผลที่เกิดจากการทำสิ่งนั้นๆ ตอบข้อ 4 impact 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 แปลว่าผลกระทบ ข้อต่อไปข้อ D dog with or about two or three country. With or about two or more country ก็คือมีตั้งแต่ 2 หรือมากกว่าหลากหลายประเทศขึ้นไป คำนี้ it's easy ตอบข้อ 8 ถูกต้องก็คือ international นานาชาติ โอเค ข้อ E to be the first to find something or know about something. To be the first โหได้ทำเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ การทำครั้งแรกคือการค้นพบตอบข้อ 5 ข้อที่ 5 คือ discover อย่างที่เราเจอบ่อยๆคำว่า discover คือ Columbus discovered American ก็คือ Columbus เนี่ยได้ค้นพบทวีปอเมริกานั่นเอง ข้อต่อไปข้อ F the only one of something. The only one of something. For example สายปัญญา School โรงเรียนเรามีหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์คำตอบก็คือ unique ตอบข้อที่ 3 ต่อไปข้อ G a person in a group or on a team. A person in a group or on a team เป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มหรือในทีมนั้นๆ เขาเรียกว่า member ข้อ 7 ถูกต้อง สมาชิกนั่นเอง and ข้อ H เหลือ choice ตัวสุดท้ายและ almost never แทบไม่เคย แทบไม่เคยทำ Larry แทบจะไม่เลย ทำเพียง 5%เท่านั้น คือ hardly ever โอเค it's so easy to you มันง่ายมาก อย่างที่ครูบอกว่ามันก็จะมีkeyword ของแต่ละคำอยู่ใน definition นั้นๆ อยู่ จากที่เราได้ match definition เรียบร้อยแล้ว รู้ความหมายที่เป็นภาษาอังกฤษและรู้ความหมายที่เป็นภาษาไทย หลังจากนี้ดูในแบบฝึกหัดในหน้าที่ 15 เป็นเกี่ยวกับ vocabulary completion หรือในชีตที่ครูแนบไว้ให้นะคะ ก็จะอยู่อันที่ 2 จะเป็น exercise A language practice นั่นเองอ่ะเรามาดูกันว่าคำแต่ละคำเนี่ย เราจะมา match ให้เข้ากับ sentence หรือเนื้อหาที่เขาให้เนี่ย ได้ง่ายอย่างไร A vocabulary completion คำเหมือนเดิมเลย เหมือน 8 คำเมื่อกี้เลย แต่คราวนี้เป็นการให้ใช้ 8 คำนี้ในการ match กับ sentence ที่ว่างอยู่ เดี๋ยวนี้เราจะมาช่วยกันทำ ลองเดาไปพร้อมครูนะ มันก็จะได้ง่ายขึ้น หรืออย่างที่บอกถ้าลองทำเอง มันก็จะมีkeyword ของแต่ละประโยคอยู่แล้ว มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เอาใจช่วย ทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะอ่ะมาดูกัน ทุกคน are you okay พร้อมนะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลย 8 ข้อนี้เลย จะได้ไม่มีการบ้าน หรือทุกคนอยากจะมีการบ้าน <laughs> อ่ะมาดูกันในข้อที่ 1 We call the humans, we call the humans dot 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 Homo sapien.